สาม วาดจันทร์ นางนาคีผู้มีอดีตชาติที่โหดร้าย จากละครกาสานาคา ละครทีวีที่เคยโด่งดังเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เธอเป็นนางนาคีในตระกูลเอราปัฏฐะอีกหนึ่งตน ที่มีความงดงามไม่แพ้นางนาคีตนอื่นๆ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ถือกำเนิดมาแบบโอปปาติกะ แต่อิทธิฤทธิ์ของเธอก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยนะครับ เธอสามารถสะกดจิตคู่ต่อสู้ได้ด้วยการใช้สายตาเพ่งมอง จนทำให้ศัตรูตัวแข็งทื่อ ตกอยู่ในภวังค์และขยับเขยื้อนไม่ได้ชั่วขณะครับ เนื่องจากเคยถือกำเนิดในเอราปัฏฐะวงศานาคา พญานาคแห่งสายน้ำ ถึงแม้ว่าในชาตินี้เธอจะกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ว่าจันทร์ก็ยังสามารถบันดาลฟ้าฝน ควบคุมน้ำและลมได้ดีครับ วาดจันทร์เป็นนางนาคีหนึ่งเสียน มีลำตัวสีเขียวมรกต และมีถิ่นอาศัยอยู่ในถ้ำใต้นครบาดาล ด้วยที่ไม่ใช่โอปปาติกะพญานาค ทำให้เธอถูกครุฑตามมาทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง และในครั้งสุดท้าย เธอก็ต้องตกเป็นอาหารของพญาครุฑในที่สุด วาดจันทร์มักต่อสู้กับศัตรูด้วยการขบกัดตามสัญชาตญาณของเอราปัฏฐะพญานาค อิทธิฤทธิ์ของเธอจะมากถึงขีดสุดเมื่อเธออยู่ใกล้แม่น้ำ และพลังของเธอจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เมื่อเธออยู่ในวัดหรืออยู่ใกล้พระพุทธรูป เนื่องจากเธอมีความหลังที่ไม่ดีกับพระพุทธศาสนานั่นเองครับ